สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชั้นม.6/2 จะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนของพวกเรากันนะคะ ไปกันเลย โรงเรียนแม่จริมตั้งอยู่เลขที่ 228 หมู่ 4 ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางพัชราภาผาแสง รองผู้อำนวยการคือ นางสาวกรรณิกาจินาตา มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 32 คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 412 คน โรงเรียนแม่จริมเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หลักสูตรที่เปิดสอนสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มี 3 สายการเรียนได้แก่ สายวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สายศิลป์ภาษา และสายศิลป์อุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนแม่จริมยังสนับสนุน คุณภาพผู้เรียนตามความถนัดของตนเอง เช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ และผลงานทางวิชาการ ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวันโหติ วิชาดี มีจรรยา พาให้เจริญ สีประจำโรงเรียน สีแดงขาว
สัญลักษณ์ของโรงเรียนคือรูปดอกบัวและแสงอาทิตย์คติพจน์ของโรงเรียนคือขยันอดทนเสียสละ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มไหว้ทักทายกัน เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม งามพร้อมวัฒนธรรม
ต่อไปจะเป็นภาพบรรยากาศในโรงเรียนและการเรียนการสอนค่ะ และนี่จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆของโรงเรียนแม่จริมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ